ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับแบรนด์ดังของเราด้วยค่ะพี่จองคันแรกค่ะ ว้าวเชิญค่ะ เชิญค่ะเชิญทั้งสองท่านเลยนะคะ
ให้จินนี่เร็วมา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  ผมได้รู้สึกประทับใจมากครับ
โอเคดิฉันสรุปก็คือเวลาน้องเขาเจอน้องแมวเนี่ยเราให้อาหารน้องแมวไปที่เป็นแบรนด์จินนี่เรียกน้องเขามาน้องเขาก็มาค่ะใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
จินนี่อร่อยสุขภาพดีครับ
โอเค
สวัสดีค่ะทุกคน แล้วก็สวัสดีแฟนๆ รายการ Pet Lover by Jerhigh ทุกคนด้วยนะคะ อย่าเพิ่งสงสัยนะคะว่าพี่จันจิสุดสวยของเราหายไปไหน เพราะว่าวันนี้นะคะเคก็มารับหน้าที่พิธีกรจำเป็นแทนพี่จันจิ1วันนะคะ เพราะงั้นพี่จันจิไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องกังวลเลยค่ะ เคจะพยายามเต็มที่ค่ะ วันนี้นะคะเคก็พาทุกคนมาเที่ยวที่งานแถลงข่าวเปิดตัวพรีเซนเตอร์ครั้งแรกของจินนี่นะคะ ซึ่งก็คืองาน จินนี่ใจฟูเจอร์นี่ค่ะ ซึ่งพรีเซนเตอร์ที่น่ารักอบอุ่นรักแมวขนาดนี้จะเป็นใครได้อีกคะ นอกจากพี่จองกับพี่คัลแลนของเราค่ะ วันนี้บอกเลยนะคะว่ากิจกรรมแน่นมากแล้วก็ความอบอุ่นของพี่จองพี่คัลแลนและน้องแมวนะคะ อบอวลเต็มห้องแน่นอนค่ะ จะมีอะไรบ้างไปดูกัน ก่อนที่เราจะเข้างานได้เนี่ยเราต้องมาลงทะเบียนที่จุดลงทะเบียนก่อนนะคะ เดี๋ยวเคสไปลงทะเบียนแป๊บนึง มาดูกันค่ะว่าเราได้อะไรบ้าง ซึ่ง unbox พรุ่งนี้ก็ยังไม่หมดเพราะว่าได้มาเยอะมากค่ะทุกคน และนี่นะคะในถุง gift set ที่เคสได้มานะคะ อันดับแรกที่หยิบมาก็คือขนมแมวเลียค่ะ ทุกคนมีทั้งหมด 3 รสชาตินะคะ ขึ้นอยู่กับว่าน้องแมวอยากจะรับประทานอะไรค่ะ อันนี้ก็เป็นตัวอาหารเปียกค่ะจินนี่คอมพลีทค่ะมีทั้งหมด 2 รส และที่พีคที่สุดน่ารักที่สุดนะคะ นี่ค่ะคือเราจะเป็นกล่องจุ่มนะคะ ทุกคนแล้วที่สิ่งที่เคสได้นะคะ ก็คือพัดของพี่จองค่ะ แล้วก็สติกเกอร์สุดน่ารัก เดี๋ยวเราเอาไปใช้ข้างล่างนะคะ เพราะว่างานมันน่าจะร้อน อุ้ยนี่ไงคะพรีเซนเตอร์สุดหล่อของเรานะคะ พี่จองพี่คัลแลนนะคะ เป็นรอยยิ้มที่สดใสดูทำตามก่อน หัดฉือค่ะ เคสอะเคยคุยกับแมวนะ แต่แมวอาจจะคุยกับเคสไม่ค่อยรู้เรื่อง อาจจะเป็นเพื่อนหมามากกว่าหมา แต่ว่าน้องแมวก็รักเหมือนกัน แนะนำแมวหน่อยได้ไหมคะว่าน้องชื่ออะไร
นี่ตัวนี้ชื่อน้องวิกเตอร์ครับ
วิกเตอร์
อีกคนหนึ่งชื่อน้องวิกต้าครับ
อ๋อน้องวิกต้าวันนี้วิกเตอร์มาทำงานรู้ไหมครับอุ้ยน้องหลับไปแล้วค่ะพี่ ความรู้สึกที่มาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
ก็ ดีใจมากครับเพราะว่า
ค่ะ
โดยส่วนตัวก็เป็นแฟนคลับของ พี่จอง
ของพี่จองพี่คัลแลน
ใช่ครับ
นี่นะคะทุกคน Friend of JINNY ค่ะน้องวิกเตอร์เป็นไงคะรู้สึกดีใจไหมคะที่ได้เอามองอะไรเอา น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อน้องมิรุค่ะ
มิรุมีแปลว่าอะไรคะ
แปลว่ามองเห็นค่ะ
อ๋อแปลว่ามองเห็น
แต่ว่ามองเห็นตอนที่จะตั้งชื่อเนี่ยก็คือพ่อกับแม่เป็นคนมองเห็นก็คือเป็นคนนำพาเพราะเขามองไม่เห็น
เมื่อกี้หลับอยู่นะคะพอหนูบอกว่าขอสัมภาษณ์หน่อยลุกขึ้นมาเลยโอ้โห ทำไมเก่งขนาดนี้คะเนี่ย แล้วเราก็มาอยู่กับ Friend of JINNY นี
สวัสดี่ค่ะ
สวัสดีค่ะถามความรู้สึกวันนี้ที่มาร่วมงานเป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นมากค่ะ เป็นแฟนคลับพี่จองคัลแลน
อ๋อวันนี้ก็เดี๋ยวจะได้เจอพี่จองคัลแลนด้วยน้องชื่ออะไรคะ
ซูชิค่ะ
น้องซูชิเป็นผู้ชายผู้หญิงคะ
ผู้หญิงค่ะ
เป็นผู้หญิงอุ้ยทำไมหนูทำตาแบบนั้นลูก
จับได้
ขอจับหน่อยได้ไหม ขอจับหน่อยนะ อุ้ยน้องน่ารักมากเลยอ่ะใจดีหลับตาพิ้งเลยอ่ะ ความรู้สึกที่มาร่วมงานวันนี้เป็นไงบ้างคะ
คุณแม่ตื่นเต้นมากกว่าน้อง ตื่นเต้นตั้งแต่รู้เลย
เพราะอะไรคะ
จองคัลแลนก็รู้อยู่แล้ว เหตุผลง่ายๆที่มาเป็น Friend of JINNY ก็คือพี่จองคัลแลนเป็นพรีเซนเตอร์ใช่แล้วก็อย่างหนึ่งคือน้องชอบทานอาหารของจินนี่ด้วยอะค่ะ
จองคัลแลน น้องนิสัยยังไงบ้างคะ
ถ้าอยู่บ้านนี่จะเป็นคนที่แบบเป็นแมวที่อารมณ์ดีนะคะใช่เป็นแมวอารมณ์ดีแล้วก็ ง่ายๆคือทานเก่ง โดยเฉพาะตัวนี้เลยจินนี่ค่ะ
ของโปรดของหนูใช่ไหมคะอันนี้
ของโปรดของหนูเลยใช่ขายของเก่งด้วยเห็นไหม ทานประจำเขาของแซ่บค่ะ ติดตามน้องๆจะพกไปตลอดไปทุกที่ต้องมีจินนี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ เป็นอีกหนึ่ง Friend of JINNY นะคะ น้องแต่งตัวมา คุณแม่มีธีมอะไรไหมคะ
มา ก็ธีมเข้ากับงานวันนี้ค่ะใช่แล้วก็ธีมแต่งตัวให้เหมือนกับคุณแม
โอ้แต่งตัวให้เหมือนกับคุณแม่
่
ชื่ออะไรคะ
ชื่อพลูโตค่ะ
น้องชื่อพลูโต อ๋อ น้องเป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายเป็น GelBoy ค่ะเป็นผู้ชายที่แม่ชอบแต่งตัวเป็นผู้หญิง
เอาเป็นเจลบอย อ๋อ คุณแม่รู้สึกไงบ้างคะที่ได้มาร่วมงานวันนี้
โอ้ดีใจมากๆเลยค่ะแล้วก็แบบโอ้ยได้เจอแมวน่ารักน่ารักเยอะแยะเลย
แม่เหมือนคนอื่นไหมคะที่อยากมาเจอพี่จองคัลแลน
ใช่ก็คือเพื่อพี่จองแหละจุดประสงค์หลักสารภาพตามตรง
พี่จอง <laughs> น้องพลูโตชอบกินอะไรของจินนี่ที่สุดคะ
ใช่ ก็คือชอบไก่ไก่ฟิตได้ค่ะ
อ๋อ นี่นะคะก็คือ love จินนี่ค่ะ
แมวทุกตัว
ไม่เหมือนกัน
เหมือนจะธรรมดา แต่แตกต่างเฉพาะตัว
เหมือนจริง แต่จริงๆแค่ชอบไม่เหมือนใคร
เหมือนจะเรียบร้อย แต่ซนกว่าใครเพื่อน ก็เหมือนกับจินนี่ที่คิดตัง
จินนี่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 
เพราะเราอยากดูแลและให้คุณค่าในแบบที่เขาเป็น
น้องแมวกินจินนี่น้องแมวจะ happy รสชาติมีหลากหลายกินอันไหนก็โดนใจเลิกแพ้เลิกงอแงเลิกซึมมุดสดใสเมียเมียมีความสุขให้จินนี่ดูแลได้เปล่าจินนี่จินนี่เข้าใจน้องแมวจินนี่รักน้องแมวในแบบที่เขาเป็น
จินนี่รักแมวในแบบที่เป็น
จินนี่รักน้องแมวในแบบที่เขาเป็น
และตอนนี้นะคะเคทก็อยู่กับนักศึกษาสัตวแพทย์ทั้ง 6 คนที่สุดสวยสุดหล่อนะคะ จากโครงการ
หมอหมาใจหล่อ หมอแมวน่ารัก ส่งต่อความรักให้หมาแมวจร ซีซั่น6
เย้ ซึ่งครั้งนี้ก็ซีซั่น6 แล้วนะคะ มีความพิเศษเพราะว่าเรามีการเพิ่มน้องแมวเข้ามาในโครงการด้วยค่ะเรามาสัมภาษณ์ความรู้สึกทุกคนหน่อยดีกว่า ให้ทุกคนแนะนำตัวค่ะว่าชื่ออะไรมาจากไหนยังไงบ้าง
ชื่อติดตามมาจากมหาวิทยาลัยเวสเทิร์นเขตกาญจนบุรี
น้องติดตาม
ชื่อปอแก้วค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลศรีวิชัยค่ะ
เย้น้องปอแก้ว
ชื่อต้นอ้อค่ะ มาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลตะวันออกค่ะ
น้องต้นอ้อนะคะ
ชื่อแก้มนะคะ มาจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ
ชื่อเจอรี่ครับ มาจากมหาวิทยาลัยมหิดลครับ
ชื่อฟินครับ มาจากมอเกษตรครับผม
ค่ะ ซึ่งนี่ก็เป็นตัวแทน 6 คนนะคะ จากทั้ง 12 คนจาก 12 มหาวิทยาลัยทั่วประเทศเลยค่ะ ทุกคนรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะที่ได้เข้าร่วมโครงการดีๆ แบบนี้ ตื่นเต้นไหมหรือว่ารู้สึกดีใจยังไง
ก็ตื่นเต้นครับ เป็นโครงการใหม่ๆ เพิ่งมาครั้งแรกเหมือนกันครับ
ก็รู้สึกดีมากค่ะที่ได้มาเจอเพื่อนๆ แล้วก็ได้เหมือนเป็นเก็บประสบการณ์ที่ดีด้วยค่ะ
ขอถามหน่อยว่าการเข้าร่วมโครงการเนี่ย เราเตรียมตัวมายังไงบ้าง
แค่กายพร้อมใจพร้อม แล้วก็เตรียม energy เยอะๆเพื่อมาเจอเพื่อนๆ แล้วก็มาเจอน้องหมาน้องแมวค่ะ
ในนี้ได้ข่าวว่ามีการแบ่งทีมเป็นหมอหมากับหมอแมวใช่ไหมคะไหนทีมใครทีมหมอหมามั่งอ๋อมี 3 คนแล้วทีมหมอแมว ซึ่งวันนี้นะคะเคก็จะให้น้องๆทุกคนนะคะ ได้มา เรียกว่าหาคะแนนโหวตจากทุกคนดีกว่าว่าความน่ารักหรือว่าความหล่อความสวยของน้องๆเนี่ย จะได้คะแนนโหวตจากทุกคนไปยังไงค่ะ ขอสักหนึ่งท่า
ชื่อติดตาม MMJ 11 ค่ะ อย่าลืมโหวตให้หนูด้วยนะคะ
อย่ายอมอย่ายอม
ชื่อปอแก้ว MMJ 6 ค่ะ อย่าลืมโหวตด้วยนะคะ
พี่คาดหวังละพี่คาดหวัง
ชื่อต้นอ้อค่ะ MMJ 8 ค่ะ มาโหวตให้กันเยอะๆนะคะ
อินเทนเราจุฬาเหมือนกันเราห้ามยอมแพ้
ชื่อแก้มนะคะ อย่าลืมโหวตให้ AMJ 1 ค่ะ
เฮ้ยเขามีเสียงอ่ะเราเอาไงจะให้ใครก่อนเอางี้ใครจะเป็นคนปิดให้พี่คือคนปิดมันต้องใหญ่มาก โอเคอะพูดก่อนได้เปรียบ
ครับผมฟิน MMJ 2ครับผมฝากโหวตด้วยนะครับ
เฮ้ย อันนี้เกี่ยวกับหมาแมวยังไงคะ
ค่ะทุกคนยังไงก็ฝากเข้าไปร่วมกิจกรรมนะคะหมอหมาใจหล่อหมอแมวน่ารักส่งต่อความรักให้หมาแมวจรซีซั่น6ด้วยนะคะ
ขอเสียงปรบมือดังค่ะต้อนรับน้องๆหมอหมาใจหล่อหมอแมวใจดีค่ะเรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะ ขอเสียงปรบมือดังต้อนรับนายสัตวแพทย์สิทธพลเอี่ยมวิสูตรค่ะผู้อำนวยการสำนักงานสัตวแพทยศาสตร์สาธารณสุขสำนักอนามัยกรุงเทพมหานครค่ะกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะศูนย์ควบคุมสุนัขกรุงเทพมหานครเขตประเวศหลายคนอาจจะคุ้นกันว่าเป็นบ้านน้องหมาน้องแมวประเวศมีบทบาทสำคัญในการดูแลสัตว์จร
กรุงเทพมหานครเราดูแลเรื่องนี้นะครับอย่างเป็นระบบนะครับดูแลตั้งแต่ต้นน้ำนะครับ ในเรื่องของข้อกฎหมายข้อบัญญัติต่างๆนะครับป้องกันการปล่อยทิ้งสัตว์มีเจ้าของนะครับเป็นสัตว์จรจัดเพิ่มเติมนะครับส่วนเรื่องกลางน้ำเนี่ยนะครับเราก็มีหน่วยสัตวแพทย์เชิงรุกนะครับผ่าตัดทำหมันถาวรฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าเพื่อไม่ให้มีการเพิ่มจำนวนนะครับส่วนปลายน้ำนะครับสิ่งที่เรากำลังร่วมมือกันอยู่เนี่ยนะครับคือปลายน้ำนะครับเรามีศูนย์พักพิงนะครับสำหรับน้องหมาน้องแมวจรจัดที่ไม่สามารถจะอยู่ในพื้นที่ทางสาธารณะได้นะครับเราก็เอาน้องเข้ามานะครับรักษาฟื้นฟูสุขภาพนะครับ ปรับพฤติกรรมนะครับผ่าตัดทำหมันถาวรนะครับฉีดวัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้านะครับและ ขับเคลื่อนระบบการอุปการะสัตว์จรจัดให้เป็นสัตว์มีเจ้าของ
ทั้งหมดนี้ฟรี
ทั้งหมดตลอดเส้นทางนี้ฟรีทั้งหมดครับ
ช่วยเล่าให้เราฟังหน่อยว่าโครงการนี้เกิดขึ้นมาได้อย่างไรและหนูเข้ามาจอยยังไงได้บ้างคะ
โครงการหมอหมาใจหล่อหมอแมวน่ารักส่งต่อความ รักให้หมาแมวจรเนี่ยคือโครงการอะไรก็เป็นโครงการที่จะนำนักศึกษาครับคณะสัตวแพทย์จาก 12 สถาบันก็จะเป็นการเปิดโหวตครับซึ่ง1โหวตของทุกท่านเนี่ยครับสามารถแปลงเป็นอาหาร JerHigh และ JINNY ได้ 10 กรัมครับซึ่งก็คือทุกคนเนี่ยครับสามารถร่วมกันโหวตนะครับไม่ว่าจะเป็นผมหรือว่าเพื่อนๆอีก 11 คนสามารถบริจาคอาหารให้กับน้องหมาแมวจรได้เลยครับ
ซึ่งตอนนี้เปิดโหวตยังคะ
ยังครับ
เดี๋ยวเราเปิดตัว
จะเร็วๆนี้ครับจะเร็วๆนี้ก็ฝากโครงการดีๆนี้แล้วก็ฝากเพื่อนๆทุกคนช่วยกันมอบความรักให้หมาแมวจรด้วยนะครับ
ต้อนรับคุณกิติศักดิ์ ลิ้มอภัยค่ะกรรมการผู้จัดการบริษัทอินเตอร์เนชั่นแนลกรุ๊ปจำกัดผู้ผลิตอาหารและขนมสัตว์เลี้ยงแบรนด์จินนี่
ตอนนี้พิธีเปิดก็กำลังจะเริ่มแล้วนะคะสำหรับใครที่รอพี่จองคัลแลนอยู่เตรียมตัวได้เลยค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือกับแบรนด์ของเราด้วยค่ะพี่จองคัลแลนค่ะ เชิญค่ะเชิญทั้งสองท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ พี่กบค่ะเล่าให้เราฟังหน่อยทำไมเราถึงจัดแคมเปญจินนี่ใจฟูเจอร์นี่ขึ้นมาคะ
อ๋อได้ครับก็ผมคิดว่าชื่อก็บอกว่าใจฟูนะครับก็เป็นน้องคาเลนและน้องจอมเนอะ journey คือการเดินทาง
ค่ะ
นะครับผมคิดว่าวันนี้ทุกคนเรียกร้องนะว่าอยากจะเจอน้องคาเลนผมเรียกน้องคาเลนและน้องพี่จอมแล้วกันนะ
จะเรียกพี่ก็เขินๆเนอะ
น้องคาเลนน้องพี่จอมแล้วเขามอบความสุข
ค่ะ
นะทุกการเดินทางนะครับเราก็เลยคิดว่าเราก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะร่วมเดินทางไปกับน้องคาเลนและน้องพี่จอมร่วมกันนะครับ
ซึ่งก่อนหน้านี้ทั้งสองท่านก็เป็น brand am JerHigh อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ตอนนั้นทำไมเราถึงเลือกเขาคะ
หนึ่งก็คือความเป็นตัวตนของน้องทั้งสองท่านนะครับก็ทุกการเดินทางของน้องสองคนนะฮะเขาจะมอบความสุขไม่เท่านั้นก็ยังมอบความสุขให้กับสัตว์เลี้ยงด้วยระหว่างเดินทาง นะจะเห็นได้ชัดว่าเจอน้องหมาเจอน้องแมวไม่ว่าจะเป็นยังไงทั้งสองท่านนี้ก็เดินเข้าไปแบบเหมือนรักแรกพบอ่ะคือเห็นแล้วแบบรักเข้าไปกอดเข้าไปเกาท้องเข้าไปหอมไปขี่เนาะอะไรอย่างเงี้ยคือความรู้สึกของจากมาจากตัวตนเขาจริงๆว่าเขารักสัตว์เลี้ยงจริงๆนะซึ่งมันก็สอดคล้องกับหัวใจของแบรนด์เราของจินนี่เช่นกันนะที่อยากจะมอบความสุขให้กับสัตว์เลี้ยงจริงๆ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่ได้เป็น brand am ของจินนี่เรา
สวัสดีครับ โอ้ ยินดีที่ได้เจอทุกคนครับเร็วรู้สึกมีความสุข ที่ได้เจอทุกคนนะครับ
โอเคขอเสียงปรบมือค่ะน้องมีความสุขมากอีกหนึ่งท่านเอามาไมค์ครบค่ะเชิญค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณเล็กครับขอบคุณที่มางานจินนี่ครับเร็วขอบคุณที่มาครับ
โอเคขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ ขอบคุณที่มาแล้วก็ รู้สึกดีใจที่ได้เป็น brand am คำถามต่อไปค่ะ เวลาไป ออกทริปเรามีความประทับใจอะไรในน้องแมวบ้างที่เราแบบพูดเราประทับใจมากเลยกับเส้นทางครั้งนี้หรือการเที่ยวครั้งนี้
จริงๆผมชอบอุ้ม
ชอบ
แมวมากครับ
โอ้ชอบอุ้มแมวมากๆค่ะ
ครับ เดี๋ยวเวลาไปเที่ยวเจ้า แมว ป่า
ค่ะ แมวป่า
แมวป่า
เออ มีแมวป่าด้วยเหรอคะ
ไม่มีเจ้าของแบบนี้
โอเค
ให้จีนี่เร็วมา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 เร็วอุ้มได้รู้สึกประทับใจมากครับ
อ่า โอเคดิฉันสรุปก็คือเวลาน้องเขาเจอน้องแมวเนี่ยเราให้อาหารน้องแมวไปที่เป็นแบรนด์จินนี่เรียกน้องเขามาน้องเขาก็มาค่ะใช่ไหมคะ
อ๋อใช่ครับ
โอเคปรบมือค่ะ ถามต่อค่ะเราประทับใจอะไรน้องแมวบ้าง
จริงๆต้นแรกปกติแมว กลัวมากครับครั้งแรก
กลัวครั้งแรกกลัว
ก็ ผมจริงๆกระเป๋า เอาไปที่นี่ทุกที่ใช่ไหมครับแต่โอ้เร็วมัน
ค่ะ
เดี๋ยวค่อยๆก็เดี๋ยวให้ชิมหนึ่งครั้ง
ล่อก่อนล่อ
เป็นพร้อมกันเร็วครับ
แล้วเขากินไหมคะ
อ๋อเร็วครับ
เออเขาชอบนะคะ
ครับชอบมากครับเร็ว
เออ
จริงๆสนิทกันง่ายๆครับ
โอเคค่ะอยากฝากบอกอะไรกับแฟนๆเราไหมวันนี้มากันเยอะมากฝากบอกอะไรถึงแฟนคลับ
ที่นี่ อร่อยสุขภาพดีครับ
โอเค ฝากบอกถึงแฟนคลับว่าจินนี่อร่อยสุขภาพดีเพราะฉะนั้นซื้อเยอะๆ
แล้วก็ซื้อเยอะๆหน่อยครับ
โอเค
รสชาติหลายๆอย่างครับ
อ๋อจีนี่เข้าใจน้องแมวเป็นแบบที่เขาเป็นครับ
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทดสอบทดสอบขออีกรอบหนึ่ง one more
จีนี่เข้าใจน้องแมวเป็นแบบที่เขาเป็น
นี่จะเป็นเพลงอยู่แล้วนะคะน่ารักมากค่ะก็ ถือว่าทั้งสองท่านนะคะเป็น brand am ของเรานะคะแล้วก็ทางบริษัทเราเองก็มีความยินดีมากๆขอเสียงปรบมือให้กับทั้งสามท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ทุกท่านได้ใกล้ชิดกับน้องๆกันนะคะแต่ว่าก่อนอื่นในช่วงนี้ขอเรียนเชิญคุณสุภวัฒน์ ด่านเสริมสุขนะคะให้เกียรติมาถ่ายภาพร่วมกันค่ะเรียนเชิญค่ะ
น้องแมวจรที่ดูน่าจะภูมิดี แต่จริง ๆ แพ้เก่ง จินนี่มูสเลีย เนื้อเนียนนุ่ม จากปลาทูน่าแหล่งน้ำธรรมชาติ สูตร grain free เพิ่มภูมิคุ้มกันเพื่อแมวแพ้ง่าย ให้เขาแข็งแรง จินนี่รักแมวในแบบที่เป็น
และตอนนี้งานแถลงข่าวเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนแรกครั้งแรกของแบรนด์ JINNY ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้เจอพี่จองพี่คัลแลนแบบน้ำจิ้มไปนิดหน่อยแล้ว แต่ว่ายังไม่จบค่ะ เพราะว่าเราจะพาทุกคนไปที่งานข้างล่างกันนะคะ รับรองว่าอิ่มกับพี่จองพี่คัลแลนอีกเยอะเลยค่ะ ไปทุกคน let's go เย้ ขอถามความรู้สึกหน่อยว่าเจอพี่จองครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรก
ครั้งแรกเลยพี่จองคัลแลนน่ารักไหม
น่ารัก
น่ารักเป็นไง เจอพี่จองคัลแลนครั้งแรกหรือเปล่า
ครั้งแรกครับ
เป็นไงรู้สึกไง
พี่เขาสูงมาก
เหมาะสมกับแบรนด์ JINNY ไหมคนน่ารักใจดีแบบนี้
ครับหล่อมาก
เออหล่อมาก ทุกคน confirm ค่ะเห็นกับตาเนื้อว่าหล่อจริงๆหล่อจริง ๆ เลย
สวัสดีค่ะ ขอเสียงชาวด้อมใจฟูหน่อยได้ไหมคะ โอ้โห
โอ้ my god คนมารอพี่จองพี่คัลแลนเยอะมากจริง ๆ ค่ะ นี่คือยังไม่เข้างานด้วยซ้ำคือพี่ๆมารอกัน พี่ๆหนูถามหน่อยได้ไหมคะว่ามารอตั้งแต่กี่โมงอะคะ
เช้ามืดค่ะเช้ามืด
แล้วพี่ๆมากันตั้งแต่กี่โมงคะ
บ่ายสอง
บ่ายสองบ่ายสองมาจากเชียงใหม่เลยเหรอคะ โอ้โห เรียกว่าใจรักจริง ๆ ค่ะพร้อมไหมทุกคน1 2 3เย้
และนี่ก็คือคุณหมอกับโครงการหมอหมาใจหล่อหมอแมวน่ารักค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยนะคะ
สวัสดีชาวใจฟูทุกๆคนนะคะ เห็นบรรยากาศแบบนี้เนี่ยก็ต้องพูดเลยว่า ใจมันฟูสมชื่อจริง ๆนะคะ กับงานจินนี่ใจฟูเจอร์นี่ ปรบมือให้จินนี่หน่อยนะคะเตรียมตัวนะคะนี่เดี๋ยวเราจะทุกคนจะได้เห็น Friends of Jinny ของเรานะคะ ยังไม่มาเดี๋ยวฉันยืนเต้นไปก่อน ดีมาก ขอเสียงให้กับแรงบันดาลใจของงานวันนี้นะคะ พี่จองพี่คัลแลนค่ะ ถึงเวลาที่เราจะได้ขึ้นมาเล่นเกมกับพี่จองเป็นคันแรกบนเวทีแล้วนะคะ เกมแรกเลยชื่อเกมจีนี่ขอท้า เราสามคนจะต้องช่วยกันใบ้นะ ห้ามส่งเสียงให้ทำท่าได้เท่านั้น1 นาที เริ่มค่ะ
นอน
มีคำว่านอนค่ะนอนค่ะ
ง่วง
ง่วง
ง่วงนอน
ง่วงนอน
กระโดด
กระโดดกระโดดถูกต้องกระโดดถูกต้องคำต่อไปคำต่อไป
โลมา
โลนมา อุ้ยพี่จองเก่งอ่ะ
ปลา
ปลาถูกต้องสี่คำหมดเรียบร้อยแล้วปรบมือพี่จองทำเวลาไปได้ 37 วินาที เชิญทีมพี่คันแลนนะคะพี่คันแลนตรงกลางเลยจับเวลาค่ะ
กินข้าว
มีคำว่าข้าว
หิว
หิวอะไร
หิวมาก
หิว
หิวข้าว
หิวข้าวหิวข้าวคำต่อไปคำต่อไปเชิญเลยค่ะ
ใจ
ใจ
ใจหลัก
ช่วยหน่อย
ดี
ใจดีใจดีถูกต้องถูกต้องต่อไปเลยค่ะ
ไก่
<laughs> เร็วมาก ทุกคนช่วยได้
ขี่มอเตอร์ไซค์
ขี่มอเตอร์ไซค์ว้าว ครบทุกคำแล้วอุ้ยตายละเร็วเนาะ
หมดเร็วเหรอครับ
เสร็จแล้ว <laughs> เร็วมาก พี่คาแลนทำไปได้ 46 วินาทีเกมแรกพี่จองชนะไป เกมที่ 2 ชื่อเกมว่าจินนี่ไหนนะคะ ภายใต้แก้วเนี่ย3ใบจะมี 1 อัน ซึ่งแต่ละทีมเนี่ยจะใส่จินนี่ Creamy Treat เอาไว้นะฮะ หน้าที่คือสลับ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  และให้อีกทีมหนึ่งทายว่าอยู่ในแก้วใบไหน เป่ายิงชุบ
พี่จองครับ
พี่จองเล่นก่อนอีกแล้วนะคะ แก้วใบนี้มีหนึ่งอันที่ด้านในมีจินนี่ Creamy Treat อยู่ เดาค่ะ
อยู่นี่ครับ
อันนี้นะคะ เปิดมา1 2ว้าย เก่งมากทีมพี่คะแนนรับไป1คะแนนก่อน มีหนึ่งใบนะคะที่ด้านในมีจีนี่ Creamy Treat อยู่ เลือกไหมคะ พี่จองคะพี่จองเปิดเลย
แน่ใจ
แน่ใจไหมแน่ใจไหม
แน่ใจไหมแน่ใจ
แน่ใจไหม
แน่ใจเหรอ
ถูก ตอนนี้1-1 1-1 หนึ่งสองสาม อยู่ในนี้เพราะฉะนั้นเกมนี้เสมอไป2-2เราจะเล่นเกมที่ชื่อว่ากล่องสุ่มจินนี่สามท่านเนี้ยโชคดีมาก ดีใจไหมคะ
ดีใจมากค่ะ
กรี๊ดออกมาสักหนึ่งกรี๊ดค่ะ โอ้ตายแล้วตายแล้วสะใจจริงๆทุกคนนะจะได้ถ่ายรูปโพลารอยด์คู่กับพี่จองพี่แคนแลนบนเวที
และเคก็ฝากโครงการหมอหมาใจหล่อหมอแมวน่ารักส่งต่อความรักให้หมาแมวจรซีซั่น 6 ด้วยนะคะ ทุกคนสามารถมีส่วนร่วมเข้ามาช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวจรกันได้นะคะ เพียงแค่กดโหวตเท่านั้นเอง แล้วก็ก่อนจากไปวันนี้นะคะ ฝากกด subscribe โซเชียลมีเดียทุกช่องทางของ Pet Lover by Jerhigh ด้วยค่ะ บ๊ายบาย
ตั้งกันยาก